สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Book Magic Podcast Podcast ที่จะเสกหนังสือให้เข้าใจง่ายในไม่กี่นาทีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า อะไรคือสิ่งที่แบ่งแยกคนธรรมดาธรรมดา กับคนที่เป็นสุดยอดในสาขาของตัวเอง อะไรที่ทำให้คนอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี หรือว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แตกต่างจากพวกเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือที่พยายามตอบคำถามนี้กันค่ะ นั่นคือ Mastery หรือศาสตร์แห่งความเป็นเลิศโดย Robert Greene
ครับผม หนังสือเล่มนี้เสนอแนวคิดที่แบบทรงพลังมากเลยนะ เขาบอกว่าความเป็นเลิศหรือที่เรียกว่าอัจฉริยภาพเนี่ย มันไม่ได้มาจากพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นผลมาจากกระบวนการที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งใครก็ตามที่มุ่งมั่นจริง ๆ ก็สามารถเดินตามเส้นทางนี้ได้
อืม
โดยเขาไปวิเคราะห์จากชีวประวัติของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เยอะมากเลยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เส้นทางสู่ความเป็นเลิศเนี่ย มันเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วเราต้องผ่านอะไรบ้างคะ
ได้เลยครับ จุดเริ่มต้นแรกสุดเลยนะ และก็สำคัญที่สุดด้วย ตามแนวคิดของกรีน คือการค้นหาสิ่งที่เขาเรียกว่าภารกิจแห่งชีวิต หรือ life's task
ภารกิจแห่งชีวิต ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือเหมือนเสียงเรียกจากข้างในตัวเรา เป็นความหลงไหลหรือความโน้มเอียงบางอย่าง ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรามากๆ ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นตั้งแต่เรายังเด็กๆเลย
อ๋อ พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ตัวอย่างที่ชัดเจนมากในหนังสือก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ครับ ตอนอายุ ห้า ขวบ พ่อให้เข็มทิศเขา ไอน์สไตน์ไม่ได้แค่มองว่ามันเป็นของเล่นนะ แต่เขาทึ่งมากกับเข็มที่มันเคลื่อนไหวได้เอง โดยที่ไม่มีอะไรไปแตะต้องมันเลย
อ่า เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ครับ ความหลงไหลในพลังที่มองไม่เห็นตรงนั้นแหละ ที่กลายเป็นสิ่งที่จุดประกายเขาไปตลอดชีวิตเลย
อือหือ แล้วอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีล่ะคะ
ดาวินชีก็เหมือนกันครับ เขามีแรงผลักดันจากข้างในที่แบบ บีบคั้นให้เขาต้องวาดรูป ต้องศึกษาทุกอย่างรอบตัว ตั้งแต่กายวิภาคของมนุษย์ ไปจนถึงการไหลของน้ำ คือทำทุกอย่างเพื่อค้นหาแก่นแท้ของชีวิต
แต่ที่น่าสนใจก็คือหนังสือมีการเตือนถึงการเลือกเส้นทางที่ผิดหรือ false path ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก
มันคืออะไรเหรอคะ
คือการที่เราเลือกอาชีพเพราะเงินทอง ชื่อเสียง หรืออาจจะเป็นเพราะแรงกดดันจากพ่อแม่
อ๋อ ไม่ได้มาจากเสียงข้างในของเราจริง
ถูกต้องครับ และตัวอย่างคลาสสิกของเรื่องนี้ก็คือ Wolfgang Amadeus Mozart ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาถูกพ่อกดดันให้แต่งเพลงตามขนบเดิมๆ เพื่อเอาใจราชสำนัก
ๆ เพื่อทำเงินว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ แต่ลึกๆแล้วโมซาร์ทอยากสร้างสรรค์อะไรที่มันแตกต่างออกไป สุดท้ายเขาก็เลยต้องขบฏต่อพ่อของตัวเอง เพื่อเดินตามเส้นทางของเขาจริงๆ
แล้วผลก็คือ
โอ้โห นำไปสู่การระเบิดพลังความคิดสร้างสรรค์ครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ โอเค พอเราค้นพบภารกิจของตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นต่อไปคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลยครับ เขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งการฝึกฝน หรือ the apprenticeship phase
ฟังดูเหมือนต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยนะคะช่วงนี้
มากๆครับ หนังสือบอกว่า เป้าหมายของช่วงนี้ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ตำแหน่งเลยนะ แต่คือการเปลี่ยนแปลงความคิดและตัวตนของเรา
เปลี่ยนแปลงหมายความว่ายังไงคะ
หัวใจหลักของช่วงนี้คือการให้คุณค่ากับการเรียนรู้มากกว่าเงินครับ
อืม
ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยคือเบนจามิน แฟรงคลิน
เขาทำยังไงเหรอคะ
เขาเลือกที่จะไปฝึกงานในร้านพิมพ์ของพี่ชาย ที่งานหนักกว่า แล้วก็ใช้เวลานานกว่ามาก
แทนที่จะทำธุรกิจทำเทียนที่ร่ำรวยของพ่อเขา
ใช่ครับ ทั้งๆที่สบายกว่าเยอะเลยนะ
แล้วทำไมเขาถึงเลือกทางที่ลำบากกว่าล่ะคะ
เหตุผลก็เพราะว่าร้านพิมพ์ทำให้เขาได้อยู่ใกล้หนังสือ ได้พัฒนาทักษะการเขียน ซึ่งเป็นความปรารถนาที่แท้จริงของเขา
อ๋อ เขาให้ค่ากับการเรียนรู้ระยะยาวมากกว่าผลตอบแทนระยะสั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
ในหนังสือยังพูดถึงเรื่องการลองผิดลองถูกด้วยใช่ไหมคะ ว่าเป็นสิ่งจำเป็น
จำเป็นมากครับ การล้มเหลวที่เกิดจากการลงมือทำอย่างกล้าหาญเนี่ย จะทำให้เราเรียนรู้ได้มหาศาลเลย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับการไม่กล้าลองทำอะไรเลย
มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ Paul Graham ผู้ก่อตั้ง Y Combinator เขาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่ผ่านการลองผิดลองถูกนี่แหละครับ ซึ่งมันทำให้เขาค้นพบอะไรต่างๆ ด้วยตัวเอง แล้วก็สร้างเส้นทางที่ไม่เหมือนใครขึ้นมาได้
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมาถึงอีกหนึ่งทางลัดสู่ความเป็นเลิศกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการมีพี่เลี้ยหรือ mentor
ครับผม อันนี้ถือเป็นตัวเร่งสำคัญเลย หนังสือบอกว่าชีวิตเรามันสั้น การมีพี่เลี้ยงที่เหมาะสมจะช่วยย่นระยะเวลาการเรียนรู้ไปได้หลายปีเลย
แล้วเราจะเลือกพี่เลี้ยงยังไงดีคะ
เราต้องเลือกพี่เลี้ยงที่สอดคล้องกับภารกิจชีวิตของเรา ซึมซับความรู้จากเขาให้ได้มากที่สุด แต่เป้าหมายสูงสุดคือการก้าวข้ามพี่เลี้ยงไปให้ได้นะ ไม่ใช่การอยู่ในเงาของเขาตลอดไป
อืม มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจไหมคะ
มีครับ เป็นเรื่องของไมเคิล ฟาราเดย์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
เขาเป็นผู้ช่วยของฮัมฟรีย์ เดวี ซึ่งเป็นนักเคมีที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเลย ฟาราเดย์ก็เรียนรู้ทุกอย่างจากเดวี แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้น เก่งขึ้น
เดวีกลับไม่พอใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ดาร์วินเลยยังคงมองว่าเขาเป็นแค่ผู้ช่วย แล้วก็มอบหมายงานเล็กๆ น้อยๆ ให้ทำ
เหมือนกับกีดกันไม่ให้โตไปกว่านี้
ใช่ครับ สุดท้ายฟาราเดย์เลยต้องตัดสินใจแยกตัวออกมา เพื่อสร้างผลงานของตัวเอง
เป็นการตัดสินใจที่ยากแต่ก็จำเป็นนะคะ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เอาละค่ะ มาถึงประเด็นที่ส่วนตัวคิดว่าน่าประหลาดใจมากเลย หนังสือบอกว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการไปสู่ความเป็นเลิศ อาจจะไม่ใช่เรื่องทักษะ แต่เป็นเรื่องคน จริงค่ะ เรามักจะโฟกัสแต่เรื่องงานอย่างเดียว
ใช่ครับ หนังสือบอกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะมองคนตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เขาเป็น ที่เขาเรียกว่าการก้าวข้าม มุมมองที่ไร้เดียงสา หรือ naive perspective
มุมมองที่ไร้เดียงสา
ครับ ก็คือการมองโลกสวยเกินไป คิดว่าทุกคนจะดีกับเรา มีเหตุผลกับเรา
ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป
ไม่ใช่เลยครับ และเบนจามินแฟรงคลินอีกครั้งที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องนี้
หรอคะ เขามีประสบการณ์อะไรมา
โอ้โห ตอนหนุ่มๆเขาไร้เดียงสามากครับ โดนผู้ว่าการรัฐหลอก โดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง ไม่เข้าใจแม้กระทั่งความอิจฉาของพี่ชายตัวเอง
โดนมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ธรรมดาก็คือ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดพวกนี้ เขาพัฒนาความสามารถในการอ่านคน คิดจากมุมมองของคนอื่น จนสามารถพลิกเกมแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้
เหมือนกับว่าเราต้องเข้าใจด้านมืดของธรรมชาติมนุษย์ด้วย เช่น ความอิจฉา หรือการชอบทำตามๆกัน เพื่อที่จะรับมือกับมันได้อย่างชาญฉลาด
ถูกต้องที่สุดครับ ไม่ใช่เพื่อไปทำร้ายใครนะ แต่เพื่อป้องกันตัวเอง และให้เรามีสมาธิกับงานของเราจริง
พอจะสรุปเส้นทางสู่ความเป็นเลิศตามแนวทางของ Mastery ให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะ
ๆ ได้เลยครับ โดยสรุปแล้วเส้นทางนี้ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนหลักๆ นะครับ หนึ่งเลยคือ ค้นพบภารกิจแห่งชีวิตของคุณให้เจอ
ค่ะ ฟังเสียงเรียกจากข้างในที่มักจะอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ สอง คือยอมรับช่วงเวลาแห่งการฝึกฝน อดทน ทุ่มเทแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากกว่าผลตอบแทนระยะสั้น
ค่ะ
สาม หาพี่เลี้ยงที่เหมาะสม เพื่อเร่งกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ไม่จำเป็น
สี่ล่ะคะ
สี่ พัฒนาทักษะทางสังคม เรียนรู้ที่จะอ่านคนและเข้าใจพลวัตทางสังคม เพื่อที่คุณจะได้มีสมาธิกับงานของตัวเองอย่างเต็มที่
และข้อสุดท้าย
และสุดท้ายข้อ ห้า คือ ปลุกความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเราเชี่ยวชาญในกฎเกณฑ์ทุกอย่างแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะท้าทายแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณขึ้นมาครับ
ฟังดูเป็นแผนที่ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้คือ มันไม่ได้เขียนขึ้นสำหรับคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่เป็นเหมือนแผนที่สำหรับใครก็ตามที่พร้อมจะทุ่มเทจริง ๆ มันเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อคำว่าอัจฉริยะไปเลย จากเรื่องของโชคชะตาให้กลายเป็นเรื่องของกระบวนการและความมุ่งมั่น
ใช่เลยครับ และมีแนวคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้ หนังสือบอกว่าปลายทางของความเป็นเลิศ คือการพัฒนาสัญชาตญาณระดับสูง หรือที่เขาเรียกว่า fingertip feel
Fingertip feel.
ครับ มันไม่ใช่พลังวิเศษนะ แต่มันคือผลลัพธ์จากการที่สมองของเราหลอมรวมความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมานานหลายปี จนสามารถเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ในพริบตา
อ๋อ เหมือนกับสัญชาตญาณของนักกีฬาเก่งๆ หรือนักดนตรีมืออาชีพ
แบบนั้นเลยครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเรามีสัญชาตญาณระดับนั้นในงานของเรา มันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน
จริงด้วยค่ะ หากใครฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะเริ่มต้นเส้นทางสู่ความเป็นเลิศของตัวเอง เราขอแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มเต็มเลยนะคะสำหรับผู้ฟังที่สนใจหนังสือ Mastery สามารถกดลิงก์ที่ description ของคลิปนี้เพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่กับ Book Magic Podcast ที่จะเสกหนังสือให้เข้าใจง่ายในไม่กี่นาที สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ